สวัสดีจ้ามาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel วันนี้ยายแก้วไม่มีอะไรมากนะจ๊ะยายแก้วมาคุยด้วย <laughs> หัวก็จะขาดขาดหน่อยเพราะไอหัวงอก หัวงอกอันนี้หัวงอกยายแก้ว ยายแก้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมาคุยด้วยก็ วันนี้ก็มาคุยกับ ไอ้เพื่อนๆลูกๆหลานๆยายแก้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามเด้อจ้าที่เข้ามาดูกัน เกือบจะหกหมื่นเกือบจะห้าหมื่นแล้วแล้วก็อีห้าหมื่นหกหมื่นนะแบ่งมากดติดตามยายแก้วมึงเด้อจ้าดันยายแก้วให้ยายแก้วเกิดในเด้อจ้า ให้ยายแก้วเปิดกล้องอีประแดบแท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 บอีแบบแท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 บน้ำเจ้าเน่ให้คอยนะได้เปิดกล้องเห็นหน้ามุเจ้าแน่ให้คุยกับเจ้าแน่บ่บ่บ่ต้องไอ้ ไอ้ไล่วิดีโอนั่นสิ <laughs> ซอยยายแก้วแน่เด้อพันคันไผเข้ามาก็กดติดตามกดติดตามยายแก้วแน่กดไลค์ยายแก้วแน่ ให้ยายแก้วได้เกิดจาก YouTube แน่เด้อจ้าเนี่ย ยายแก้วก็เท่าหลายแล้วย้อมหัวสีลูกจับย้อมพี่น้อง สีหยังอ่ะสีปนงอกแหมหัวมันงอกแหมสีดำปนงอกน่ะสีฟันบุหรี่หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยยายแก้วบ่ฮู้เลย ทางหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ซอยยายแก้วเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งยายแก้วจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามแน่ไอ้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามเลยแล้วก็อวยพรให้พวกท่านพวกเพื่อนพวกลูกพวกหลาน พวกลูกลูกหลานพวกพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนน่ะ อายุวันโนสุขังพลังปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญก้าวหน้าโดยอาชีพการงานนะจ๊ะติดตามยายแก้วไปอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ติดตามน้องน้องน้อยในเด้อติดตามน้องหยกในเด้อ ฝากน้องหยกไว้ในเด้อผู้ใดเข้ามาน้องๆเพื่อนๆน้องหยกก็ได้ แล้วก็พี่ป้านะอาเอ็นดูน้องหยกน้องเด้อเอ็นดูลูกเอ เอ็นดู ลูกหลานที่กำพร้าพ่อมาแต่เล็กแต่ท้องตะกะท้อง กำพร้าพ่อมาแต่ท้อง มีลูกด้วยกันสี่คนเด้อจ้ามีบอแมน เออไอ้น้องไก่น้องกวาง น้องฟ้า คนที่สี่คนที่สี่แม่น้องหยกมีลูกพ่อเดียวกันสามสี่คนทั้งน้องหยก แล้วก็ยายแก้วก็บ่มีไม่เลยบ่มีผัวไม่เลยตั้งกระปัดที่ทิ้งกับพ่อมันมาจนวันนี้บ่มีไม่เลยก็เป็นลูกหลาลูกหลงละจ้ะที่เขาทิ่มไปที่ยายแก้วว่ายายแก้วเล่าให้ฟังว่าท้องนั่นแหละกำลังท้องสี่เดือนละจ้ะ ที่ว่ามุ่งหน้ามุ่งตา ทำมาหากินดูแลลูกเต้ามาจนโตลูกเต้าตอนนี้ก็ สองคนก็ มีครอบครัวไปสองคนแล้วจ้ะเหลือเหลืออีกคนสุอีกคนหนึ่งสาว หนึ่งสาวกับกับคนหลานนี่แล้วก็หลาน หลานน้อย ซอยติดตามยายแก้วเลยเด้อจ้าแกยายแก้วก็คลิปสั้นๆจ้ามื้อนี้ ก็ว่าที่ออกไปข้างนอกจ้า กับวันมือมื้อนี้บ่ได้โพกผ้าเนี่ยมื้อบ่ได้โพกผ้าก็จะเห็นหาจะหาว่าหัวยายแก้วล้านบ่ล้านเด้อจ้าเนี่ย หัวยายแก้วเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แก่แล้วเฒ่าแล้วละแก่เฒ่าแล้วจ้ะตามภาษาคนอายุห้าสิบเนาะ มันก็ปานนี้ล่ะอายุห้าสิบมันเป็นห้าสิบธรรมดาเด้พี่น้อง ปีใหม่นี่กับสงกรานต์ไอ้ปีใหม่นี่กับวันเกิดยายแก้วแล้วปีใหม่เนี่ยขั้นขั้นขึ้นอีกสองเดือนนี่ใหญ่พวก อีกสองเดือนนี่แหละว่าปีใหม่ปีใหม่นี่ก็ขึ้นห้าสิบ ห้าสิบห้าเลยพี่น้องซื้อห้าห้าไว้เด้อห้าสี่ห้าสี่ก็ห้าห้า <laughs> อย่าลืมซื้อรัฐบาลเด้อนะบ่ว่าแม่นให้เล่นหวยใต้ดินเด้อบ่บ่ได้เด้อหวยใต้ดินน่ะเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ เอารัฐบาลช่วยชาติ ช่วยประเทศชาติให้เจริญจ้ะ ยายแก้วซื้อแต่รัฐบาลดังนั้นแหละเป็น ซื้อมากับมิตรรัฐบาลยายแก้วอ่ะ บ่ซื้อเด้เนี่ยนะยายแก้วไหนวะ ใส่วะเสียให้เบิ้ง ว่าจะไว้ยายแก้วโม่ยายแก้วซื้อรัฐบาล งวดนี้ก็ซื้อมาแล้ว อย่าให้มูเจ้าเบิ้งก่อน นี่จ้ายายแก้วซื้อมาแล้วจ้าเนี่ย มูเจ้าเห็นบ่เนี่ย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  เนี่ย เห็นบ่มันมันก็คือหัวฝ่ำหัวหงายกับดูนะ เนี่ย ยายแก้วซื้อมาแล้วนี่มันต้องเป็นอย่างนี้เหรอ มันต้องเอาหัวอย่างนี้เหรอหัวอย่างนี้ก็บ่แม่นเนาะต้องกลับกล้องเนาะ ต้องกลับกล้องยายแก้วซื้อมาแล้วจ้า รัฐบาลยายแก้วอ่ะยายแก้วมักเล่นรัฐบาลจ้าเพราะเล่นดอกใต้ดินน่ะปวดหัว ซื้อมามันก็บ่ให้เฮาดอก ถูกมามันก็บ่ให้เฮาดอกรัฐบาลไอ้ใต้ดินน่ะ <laughs> มันบ่จ่ายเฮาหรอกคันถูกหลายอ่ะคันถูกหลายมันบ่จ่ายดอก ถูกซื้อรัฐบาลนี่เข้าใจ จ่ายปกติ ถูกมากถูกน้อยถูกสิบล้านยี่สิบล้านกูใจมึงเข้าใจเบิดแหละขอให้มีเอ ขอให้มีใบ ใบใบลอตเตอรี่ไปขึ้นเขาโลดเขาให้โลด <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ รักยายแก้วรักลูกรักหลานก็กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่กดติดตามให้ยายแก้วเนี่ยให้ยายแก้ว ถึงหนึ่งพันคนให้ได้ถึงหนึ่งพันคนยายแก้วจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามเลย <laughs> จะได้ร้องเพลงอีแบลเทแทบเทแทบเทแทบแบลเทแทบเทแทบเทแทบ <laughs> พี่น้องเด้อพี่น้องปองไปเด้อเข้ามาเด้ออย่ากดอย่ากดกดนะจ๊ะกดติดตามอย่างเดียวนะจ๊ะเข้ามาดูกันเป็นหมื่นหมื่นพันพันน่ะกดติดตามให้ยายแก้วสักหนึ่งพันคนก็ยังดี หนึ่งพันคนก็ดีเข้ามาเป็นแสนเป็นหมื่นก็ขอให้กดติดตามเป็นแสนเป็นล้านสาธุขอให้ผู้ขาเกิดจาก YouTube เด้อผู้ขาจิบน <laughs> ผู้ขาจิบนหัวหมู ขอให้หัวหมูหนึ่งหัวโลด ไอ้ผู้ขาได้เกิดจาก YouTube เด้อจ้ะผู้ขาผู้ขาได้เกิดจาก YouTube ให้ลูกหลานลูกน้อยไอ้น้องหยกมันเกิดจาก YouTube เด้อฝากไว้ในเด้อพี่น้องปองป่ายเด้อคันบ่พูดอย่างซี่ก็บ่เล่นบ่หัวกันเนาะบ่มีที่พูดเนาะ ก็จะมาเปิดแค่หัวให้ดูว่าเออไปทำสีผมมาใหม่ ก็จะเป็นไอ้ฟันบุหรี่งอกปน ผมอันอันผมผมอยู่แล้วมันงอกอยู่แล้วจ้าอันนี้กับเพิ่นไปเฮ็ดไอ้หยังอ่ะงอกงอกปนดำงอกปนแดงอ่ะมันมีสามสีด้วยเนี่ยสามสีด้วยเนี่ยมันมีสีแดงสีดำสีแดงสีสีน้ำตาลอ่ะ นั่นแหละสามสีนั่นแหละสไลด์สามสีนั่นแหละ เนี่ยฝากลูกน้อยในเด้อเนี่ยฝากลูกหลานในเด้อเนี่ยลูกหลาลูกหลาคำแพงเนี่ยลูกหลาลูกหลงตอนที่มีอันเนี้ยตอนที่มีอันนี้นะอายุน่ะ สี่สี่สิบสองจ้ะตอนมีไอเนี่ยอายุสี่สิบสองนั่นนี่โตแล้วโตแล้วเนี่ยสิบสองปีแล้ว แต่สิบห้าจะเป็นสามแล้ว
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ไอ้ที่เข่าเป็นสาวแล้ว <laughs> หน้าตาเป็นสาวแล้วฝากในเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเฮ็ด YouTube เต้นเต้นอีหยังเขาก็คิดเองแม่ไม่ได้ส่งไปเรียนหรอกจ้ะเขาเฮ็ดเอง ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ในเด้อเพื่อนๆน้องน้องหยกเด้อ <laughs> ฝากน้องหยกด้วยเด้อน้องหยกชื่อน้องหยกจ้ะ ตอนแรกอ่ะคลอดมาน่ะ ก็ตอนแรกคลอดมาให้เขาชื่อพลอยไพลิน ตอนนี้เขาป่วยบ่อยป่วยบ่อยแม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นน้องหยกต่างครับเปลี่ยนเป็นน้องหยกมาก็เลยไปเจ็บไข้ได้ป่วยซ้ำ ฝากไว้แค่นี้เด้อรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย